ใช่ครับ
ยังไงบ้างชาโด้ลูกนั้นเล่าเหตุการณ์จังหวะนั้นก่อนเลย
ก็ อ่า ผมทำท่าให้ดู ในตอนนั้นคือผมก็รู้สึกว่าเตะเขายุบแล้วแหละ สาดไปเต็ม ๆ แข้งเลย สอง แข้ง แล้วจังหวะนั้นผมเข้าไปเพื่อที่จะเกี่ยวมาต่อยครับ แต่ผมคิดว่ามัน มันอาจจะคาบลูกคาบดอกโดนหรือไม่โดนผมไม่แน่ใจ แต่ผมคิดว่าไม่น่าจะโดน ถึงโดนก็ไม่น่าจะโดนตา ใช่ไหมครับ แล้วผมเกี่ยวมาอย่างงี้ แล้วเพื่อที่จะต่อย แต่ต่อยไม่โดน แต่ว่าศอกเนี่ยโดน ในความคิดของผมนะครับ แต่ว่าในความคิดของเขา เขาอาจจะคิดว่าโดนนิ้ว แต่ถ้าเกิดโดนนิ้วทำไมทีแรกเขาถึงไม่ ไม่ถอยออกไป แล้วก็บอกว่าโดนนิ้วเลย
อืม หลายคนนี่ก็มองไปในมุมมองว่าไม่โดนก็เยอะ
ใช่ครับ
จนหลายคนลืมว่าเราได้นับด้วย
ใช่ครับ
อืม เราได้นับรูปเกมวันนี้น้องยกแรกผ่านมาแล้วก็มาก่อนจะมีเหตุการณ์เนี่ยยังไงบ้างจังหวะได้นับ
ก็จังหวะได้นับ คือแบบจังหวะเราจะ ถ้าจำไม่ผิดเราน่าจะต่อยเขา แล้วก็เขาต่อยมาแล้ว เราน่าจะต่างคนต่างต่อยไม่โดนครับ แต่ว่าหมัดอีกทีหนึ่งผมต่อยโดนเต็มคางครับเขาก็
แล้วเราโดนครับเราโดนเตะขาลูกนั้น มันลื่นว่ายังไง
เป็นจังหวะเราถอยออกมาครับ เราจะ จะถอยออกมาแล้วเขาเตะมาปุ๊บ แล้วมันเป็นเสียหลักล้ม ผมก็เลยลุกมา แล้วทีนี้ คือในจังหวะนั้นคือแบบเราเป็นการถอยหลัง จะแบบจะถอยออกมาไงครับ มันก็เลยแบบเสียหลัก
อืม